รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียด
อยากพักสมองลองเข้ามาดู
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียด
อยากรู้ว่า
ท่านเศรษฐี
อะไร
ท่านเศรษฐีนี่เป็นคนที่เด็ดขาดจริงๆเลยนะครับ
ฉันทำอะไรต้องเด็ดขาดอยู่เสมอถ้าแกเต้นกับลูกสาวฉันเดี๋ยวฉันจะมีเงินแถมให้แกด้วย
ใช่ค่ะพี่ขวัญไม่ต้องไปสนใจเรื่องคนอื่นแล้วค่ะเต้นกับหนูดีกว่า
ผมว่า
แกชื่ออะไรนะ
ขวัญครับ
ขวัญเหรอ
ครับ
ไหนดูสิ ขวัญหายไปหมดแล้วเนี่ย
ตกใจตอนที่ถีบเขาเมื่อกี้ครับขวัญก็เจอหมดเลย
ขวัญหนี
ขวัญหนีที่ฟอ ถ้าจะให้สนุกผมว่าเดี๋ยวขอโค้งกับสองคนนู้นด้วยได้ไหมครับจะได้หลายๆคนสนุกดีครับ
รวมเลย
ไหนลองยิ้มสิครับยิ้ม
ยิ้มสวยๆเขาดูสิลูก
สวย
ๆลูกดีๆ ไม่มีเขี้ยวด้วยนะ
ทำแบบนี้ด้วยครับปาก
อ๋อนิดนึงปาก
ปากบน
เหมือนอ้ำ
เหมือนรถตุ๊กๆเมืองนนท์เลยครับ
นี่ไม่ใช่บางโคนบางโคนมันจะแหลมครับโอ้ที่สรรหามาอำลูกอีกคนละ
ขอโทษครับท่านเศรษฐีนะครับ
เต้นรวมเหมารวมไปเลยไหม
ด้วยนะครับ
เหมารวมไปเลย
เหมารวม
โอเคครับ
เอาพวงมาลัยมานี่ลูก
จ่ายตังค์ไป
เดี๋ยวพ่อจัดการเอง ไปเลยเหมาไว้ให้หมด รอบนี้ฉันเหมาให้แกเต้น
ได้ครับ
แต่ต้องเต้นกับลูกสาวฉันด้วย
ครับ
เชิญตามสบาย
อยากเมาให้
เขาทลาย
แต่ ไปต่อคิวด้วยลูกไป
ช้า
เมาละให้เมียขอยา อยาก
เมาให้หมาไม่มอง
อยากเมาให้สาว
ดึงมาอยู่ในอ้อมกอด ต้องลง
เมาแล้วโดนเสียบท้อง
เมาละให้ตกท้องร่อง อยากลองให้รู้ว่าเมา แม้นมีขวดใหญ่เท่าฟ้า สายตาเรา
จะเอาพื้น
ภูเขา แกล้มเหล้าให้เมา วัน
อยากเมาระดับระดับ
อยากเมาให้ดาวสะเทือน
ป้าป้า
เดี๋ยวเต้นไปเต้นไปมันต้องอย่างนี้อย่างนี้นี่เต้นอย่างนี้ดูอย่างนี้อย่างนี้
นี่ดูป๊าป๊าดูป๊าป๊านี่
ดูจำ
นี่ นี่ดูพ่อ
เออ
นี่อย่างนี้อย่างนี้
เห็นไหม
ค้างไว้อย่างนี้
เออ
ไม่ร้อนอย่างนี้แล้วลูก อย่าลืมค้างนะลูกค้างค้าง เฮ้ยโอ้โห
โอ้
นี่ เต้นไม่ห่วงหมาเลย
ลูกกูหยุด แกล้งลูกป่ะเนี่ย
ไม่เขาคิดว่าเขาจะขาผมก็จะได้ดีดตัวไปไอ้คนนึง
ห้ามไปไหนวันนี้อีกสองตัวนั้นไปนั่งเลย เต้นกับลูก สองคนเท่านั้น จัดไปเลยลูกไปเยอะๆลูก
เมาละให้โดนเสียบท้อง
จับไปเลยลูก
เมาละให้ตกคอ
ยั่วยั่วลูก
อยากลองให้รู้ความ แม้นมีขวดใหญ่เท่าฟ้า
เดี๋ยว
อะไรอีกอะ
นี่เหม็นพ่อพอต้องมาเหม็นลูกด้วยเหรอครับ
โอ้โห
พ่ออัมพ่อ
อุ้ย ป้า
อัมพ่อ
ป้า
ควักยา
มาลูก
ถูกใจครับ
เองพูดจริงใจ
ถูกใจ
ฉันเป็นคนชอบคนแบบนี้
ครับผม
ไม่ต้องยกสูงเดี๋ยวจะเสียมาถึงพ่อ
นี่พ่อ ว่างๆกับหนังจักแร้ลูกหน่อยก็ดีเหมือนกัน
โอ้โห นี่ลูกเต้นหนังกลับเต้นไปเต้นกับลูกใช่ไหม
ฝรั่งชอบ
เอาดีๆดีๆสองคน
ทานเลยค่ะ อยากได้อะไรก็สั่งเพิ่มได้เลยนะคะแต่ว่าตอนนี้ได้เวลาที่เรียมจะ entertain ลูกค้าแล้วค่ะเจ๊
จ้า
music สิจ้า
ได้
ลูกค้าคะไปสนุกกับเรียมนะคะลุกขึ้นมาเลยค่ะ
อ่ะ จัดไป
มา วู้ มาค่ะ ย่าย่าย่าถอยสิคะถอยถอยมาไป ไปหมุนค่ะหมุนค่ะจ้า
โอ้ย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 แม่คุณ
มาค่ะเยอะๆค่ะพี่ เยอะค่ะ
นี่มันร้านลาบหรือเวทีรำวงกันแน่เนี่ยโอ้ย อุ้ย
เฮ้
เฮ้ยแม่คุณ
ร้านลาบนะร้านลาบ
แม่
ไปนั่งก่อนค่ะไปนั่งก่อนค่ะ
เนี่ยแม่คุณร้านลาบในร้านลาบไม่ใช่เวทีรำวงยะ
ใช่
นี่จะตะโกนทำไมอยู่แค่นี้
อ่ะไม่หยุดอ่ะ
นี่คนไหมเนี่ย
เอ้า ดูสิ
ฮะ ก็ช่วยกันดูสิ
ใครอะคนยะคนอยู่ในนี้
ใช่ เนี่ย โอ้โห
นี่อยู่ร้านลาบแต่งตัวมันจะไปเป่าลูกโป่งทุกวันเลยอะ เป็นหน้าที่เจ๊เขารับฉันมาเนี่ยระหว่างที่ลูกค้ากำลังรับทานเนี่ยเราก็ต้องมีการ entertain นี่อะไรเต้นนิดเต้นหน่อยนั่งหอบกันทำไมคะเนี่ย เราเนี่ย หอบใหญ่เลยกินน้ำก่อนค่ะปะโทให้ลูกค้าติดอกติดใจทำไม อิจฉาล่ะสิ อิจฉาที่มีแต่ผู้ชายมารุมล้อมใช่ไหมล่ะ
ใครจะไปอิจฉาแกยะ อย่างแกแล้วจะมีอะไรอิจฉา อย่างฉันที่น่าอิจฉามากกว่า
ดูฉันเป็นตัวอย่างสิจะได้ช่วยเรียกลูกค้าทำแบบนี้ลูกค้าชอบใช่ไหมจ๊ะเต้นอีกไหมเต้นอีกไหม เอาไหมไหวเปล่าไหวนะเดี๋ยวกลับมาอีกรอบนะคะ กินก่อนกินก่อนกินก่อน
นี่น้องปูจ๋าเราเต้นกันมาเหนื่อยๆนั่งพักตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวพี่เลี้ยงลาบนะจ๊ะ
โอ้ยแต่ปูจ๋าเมื่อยตัวมากกว่านะคะ
เมื่อยตัวเหรอโอ้เดี๋ยวจะนวดให้ก็ได้นะ
แม่แม่แม่แกมมาปั้นจี้มาเจออะไรเดี๋ยวนี้ยะ
อุ้ย
เดี๋ยว รู้จักกันด้วยเหรอ
ไม่อยากจะรู้จักหรอกค่ะเหม็นกลิ่นคนจน
ทำเป็นดูถูก
โอ้ อะไร
อ๋อขอโทษครับคุณลูกค้าขอโทษ
โอ้ ยนี่ฉันเปียกหมดเลยเนี่ยฉันจะไล่แกออก
โอ้ เอะอะก็จะไล่คนนู้นคนนี้เขาออกมีสิทธิ์อะไรฮะผู้คน
ปูจ๋า
เอะอาจจะไล่คนนู้นคนนี้เขาออกมีสิทธิ์อะไรฮะฮะนี่มันร้านของแกหรือไง
ใช่ คิดว่าเป็นร้านตัวเองหรือยะเป็นใครมาจากไหนยิ่งใหญ่นักหรือไงฮะที่นี่ไม่ต้อนรับมาทางไหนไปทางนั้นไปเลย
เฮ้ยนี่ร้านจอย
ร้านเจ๊ติ๋ม
ร้านของเจ๊ให้เจ๊เขาตัดสินใจเองเถอะเดี๋ยวฉันจะบอกเจ๊เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอีเจ๊ อีเจ๊ เด็ดไฟทิ้งเลยนี่ไป
อะไรกันนักหนาเนี่ย
นี่เขาโวยวายกันจะตายได้หลับลงเหรอเนี่ย
แกก็จัดการไปฉันจ้างแกมาแล้วนี่
ให้สิทธิ์ฉันเหรอเจ๊
ใช่ดิ
ถ้ามีคนมากลางฉันสามารถจัดการได้เลยใช่ไหม
จัดการเลย
เจ๊นอนต่อเลยเจ๊นอน เป็นสิทธิ์ของฉันละ ฉันนี่แหละจะไล่ออกจากร้านนี้ไปออกไปซะชิวๆ
พี่ขวัญค่ะมันไล่น้องออกค่ะ
อ้าวยังไม่ไปอีกเหรอ ไม่เราไปร้านอื่นก็ได้จะมาง้อเขาทำไมในเมื่อเขาไล่แล้ว
เขาไล่แล้วนั่งทำไมแหมฉันนี่แบบ
เนี่ย สตาร์ทติดแล้วบอกนะ
ขึ้นเสียงสูงไม่ค่อยไหวช่วงนี้เลยเอาหัวเราะเสียงต่ำ
ใจเย็นๆ
สมน้ำหน้าสมน้ำหน้า ออกไปซะไปก็ได้
โอ้ย
เสิร์ฟของว่างสิเสิร์ฟของว่างได้แล้ว
ไม่เป็นไรนะใจเย็นๆ
ทำไม เกลียดคนจนนักเหรอ
เอา
นี่อะไรอีกแล้วจ๊ะแกนี่
ขอโทษคุณลูกค้าขอโทษ
นี่ จุ่มซ่า
โอ้ยไอ้นี่
จะเลอ
โอ้ใจเย็นๆจะให้
อันนี้มันปลาดูดกระจกหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ช็อกเกอร์
นี่ตอนแรกฉันก็จะปล่อยแกไปแล้วนะแต่แกมาผลักพ่อฉันเนี่ยพ่อฉันแก่แล้วนะแกผลักเขาได้แกผลักแกเขาเซไหม
โอ้ ย
ฮะเขาเดินไหวที่ไหนล่ะ
อย่า ไม่
สองมือเลยทีนี้
เขาเป็นหนักขึ้นเลยอ่ะ
อย่า อย่ามีเรื่องมีราวเลยนะอย่าทะเลาะกันเลยดีกว่าเอางี้อย่าใจเย็นเอางี้อย่าใจเย็น นี่ก็ร้อง เขาตีนิดๆหน่อยๆอ๋อปูจ๋านี่ก็ร้องเอางี้ดีกว่านะอย่ามีเรื่องมีราวเลยเอางี้เราเขาไล่เราก็ไปที่อื่นก็ได้เอางี้ ไปต่อที่บ้านพี่ก็แล้วกัน
อุ้ย ได้เลยค่ะน้องจะพาไปกินตับ
ตับอะไรจ๊ะ
ตับไตไส้พุง
ตับไตไส้พุง
เนี่ยเดี๋ยวพอกลับไปแล้วเอากระเพาะไปอุ่นหน่อยก็ดีเหมือนกันนะ ถ้าทางจะบูดแล้ว
บูดแล้วเหรอ พี่ขวัญน่ะ
ทำไมอะเลียม
แบบนี้ก็ได้เหรอ เนี่ย
ไม่เป็นไรสวยแบบปลาสลิด
พี่ขวัญ
ตัดหัวออกแค่นั้นเอง
หรอ เอาดูแลตัวเองนะพี่นะ
ไปต่อที่บ้านไปต่อที่บ้าน
แล้วอย่ากลับไปที่นี่อีกนะปูจ๋า
มันไส้
เฮ้ยพ่อที่หลังไม่ต้องเสิร์ฟอะไรแล้วนะ
ใครนี่ใครมีหน้าที่อะไรก็ทำไปสิยะ
แล้วมึงทำอะไรอ่ะ
อ้าวเจ๊ นี่ ฉันจะได้ไปทำหน้าที่อื่นได้บ้างเมื่อไหร่จะซื้อถ่านใส่สักทีเนี่ย
โอ้โห
ไปเก็บของสิเก็บของ
เก็บกวาดดินะ
ช่วยหยิบถั่วให้หน่อยได้ถั่ว
ถั่วเยอะ
โอ้ย
โอ้โห
หมดหยิบให้
หมด
เออ
มีแต่เรื่องเบียราพ่อดูแลตรงนี้ไปนะ
ดูแลทำความสะอาดกัน
จ้าไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
อ้าวอ้าวหน้าคุ้นมาอีกแล้วโอ้โห โอ้โห หงอย หงอย ระวังนะระวังระวังลื่น
ขี้เกียจเล่นก็ไม่ต้องเล่น
มันต้องถนอมตัวแล้วเดี๋ยวเอามาพาดกิน
พี่เรียม
ทำไมหรืออีแรง
แรมผิดไปแล้ว
แหมร้องห่มร้องไห้เสียอกเสียใจไหนเล่าเหตุการณ์มาซิเกิดอะไรขึ้น
เรื่องทั้งหมดก็เป็นอย่างนี้แหละพี่
โอ้ยมันทำกับแกรุนแรงจริงๆป้า เล่าก่อนสิฉันจะได้เข้าใจ
คือฉัน
อ่ะนั่ง
ตายแล้ว
โอ้ยพอนี่เข้ามาร้านลาบกลายเป็นสวนสัตว์ไปเลย
น้องฉันเป็นคนอย่างนี้จ้ะลีลาเยอะเป็นนางรำไง
เอาลุงก็เป็นใครอ่ะ
ลุง
คือฉันโดนบ้านนู้นแล้วเขาไล่มาแล้วอะพี่
โดนไล่ออกจากคณะรำวงเหรอเนี่ย
ใช่ฉันก็เลยโซซานมาหาพี่
อุ้ยตายแล้วตอนที่ฉันโดนไล่อย่างกับหมูกับหมาแกก็ไม่ออกมากับฉันแกก็ยื้อแกก็เนรคุณวันนี้โดนไล่บ้างฉันละสงสารอยากบอกกับแกคำเดียว
ว่า
สมน้ำหน้า
พ่อจ๋า
โอ้ยพ่ออยู่โน่น โอ้ยอยู่ข้างหลังโน่น
เอาเหรอ พ่อช่วยหนูด้วยดิช่วยบอกพี่เลี้ยมหน่อยมาให้อภัยหนูด้วยหนูไม่มีที่ไปอะพ่อ
เป็นใคร
อ้าว
โอ้ยก็ฉันเป็นลูกพ่ออีกคนนึงไง
พ่อเป็นอัลไซเมอร์จำไม่ค่อยได้แล้วหลังๆต้องเอาหน้าไปใกล้ๆพ่อพ่อจะจำได้เอา
พ่อจ๋า
จำได้แล้วไปนั่ง
บอกพี่เลี้ยมหน่อยสิพี่เลี้ยมไม่ให้อภัยหนูอะ
แรมชื่อแรม
หนูไม่มีที่ไปอะพ่อ
ไม่มีที่ไปอีกแล้วครอบครัวแกนี่มันยุ่งเหยิงจริงๆนะน่ารังเกียจ
ใช่ดูแล้วไม่ค่อยมีความสงบ
ใช่
นี่อยากอยู่สงบสงบเหรอ
อยากอยู่สงบสิคะฉันอยากอยู่สงบฉันไม่อยากอยู่แบบยุ่งยากอย่างนี้
ถ้าอยากอยู่สงบสงบไปอยู่ทำไมร้านลาบไปอยู่วัดสิ
อ้าว นี่แล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่ทีแรกไป
อ้าว เฮ้ย จะไปทำไมล่ะ
มันบอกสงบ
เอาละ
เอาเจ๊ตื่นแล้วเหรอเนี่ย นี่
ไปนั่งกินนู่น
หลับเหมือนนกเขาแมวอ่ะหลับ5 นาทีก็ฟื้น
สบายด้วยฉากแค่นอนอย่างเดียวเลย มีอะไรตื่นมาจะพูดอะไร
แรม มากินส้มตำ
ไม่ครับพ่อ
ไม่สั่นแล้วมัดแล้ว
อ๋อมัดแล้ว ขอบคุณมากนะครับพ่อหนูก็หิวด้วยไม่ได้กิน แล้วจะกินยังไงอ่ะก็แกะก่อนสิครับพ่อ ค่ะเนี่ยพ่อผูกอย่างเงี้ยเมื่อไหร่หนูจะได้วางหนูจะได้กินของพ่อล่ะ
หมด
เลย
อ้าวหมด
โอ้ยจะแกะบอกทำไมอ่ะ
พ่อไปยืนเฉยๆก่อน
เหรอ
เจ๊
ว่าไง
น้องฉันมันสมซานลำบากมาอีกแล้วอ่ะ
ไม่มีที่ไปอ่ะเจ๊
ตกลงฉันก็จะรับน้องสาวเธอนะ
รู้ไหมฉันทำอะไรเนี่ย
ทำอะไรอ่ะ
ส่งแชร์
เอาละเป็นเรื่องเลย
อะไรอ่ะ
ล้มแชร์
โอ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
แย่จังเลยแหมนี่ก็ไม่มีอะไรจะเล่น
อะไร
ตั้งแชร์
เอา อะไร
อ่ะงั้นฉันเริ่มเลยแล้วกัน
อะไร
เปียร์แชร์
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ไม่เก็บชาม
ทำไมมันไม่เก็บแชร์ เก็บแชร์มันเล่นได้อะ
เอายังไงเจ๊
ตกลงฉันจะรับน้องสาวเธอไปทำงานอีกคนกันแล้วกัน
ขอบคุณมากค่ะเจ๊
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ๊ขาเจ๊ขา
อะไรอ่ะ
โอ้โหรับอีกแล้วนี่มันจะขี่คอกันอยู่แล้วนะคะ คนร้านแน่นไปหมดแล้ว
ถึงก็จะนอนซ้อนกันแล้วนะ
เดี๋ยวตกลงนี่ร้านใครยะ
ร้านเจ๊ไง
ให้งานหุบปาก นะ
เจ๊ก็ช่วยดูหน่อยว่ารับคนน่ะตรวจสอบด้วยขยันหรือเปล่านี่อย่างฉันเนี่ยขยันเห็นไหม ไม่ว่างเลย
ทำอะไรอยู่
นี่ไปถอนตะปูมาเช็ดสนิมค่ะ
ขยันจริงๆ
อะไรคะเจ๊จะรับใช่ไหมคะ
ในเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยนะเรามาคิดหาวิธี หาเงินเข้าร้านให้มันเยอะๆดีกว่า
อุ้ยหาเงินเข้าร้านแต่เจ๊รับฉันแล้วใช่ไหม
รับแล้วจ้ะ
แต่ตอนนี้พี่สาวฉันจะของอพี่สาวก่อนนะ
จ้ะ
พี่เลียม คือเราก็เป็นพี่น้องกันนะ พี่จะไปไหนอะ เราเป็นพี่น้องกันตอนเด็กๆเราก็เล่นอยู่ด้วยกันนอนคู่กัน
เห็นแววตาฉันก็พอจะรู้จะง้อฉันใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยตัวแกมีแต่ส้มตำ
ไม่เป็นไร ฉันง้อห่างกันฉันง้อห่างก็ได้
ยังไง
พี่เลียม เราพี่น้องกัน ยังไงอะคนอย่างฉันเนี่ย
ตายันไม่ออกด้วยยันไม่ออกด้วย
พอแล้ว อีแรม
อะไรอะ
ขนลุกถึงฝั่งนี้เลยเห็นไหมเนี่ย เวลาแกจะง้อฉันแกง้อฉันอย่างนี้ทุกทีอะและแผนนี้ก็ได้ผล
โถ
ฉันพอฉันใจอ่อนฉันยอม
มาไซพ่อนี่ลูกมาไซพ่อนี่ลูก
ไม่เอาเดี๋ยวพ่อสั่นใส่หนู
ฉันยอมละ
เจ๊ฉันอยู่ขออยู่ด้วยคนแล้วกันนะคะ
ก็บอกแล้วไงว่าให้หาวิธีหาเงินเข้าร้านให้ได้เยอะ
ๆอุ้ยไม่ยากค่ะเจ๊เจ๊อยากจะได้เงินเข้าร้านเยอะๆเจ๊ก็ตั้งคณะรำวงไปแข่งไอ้เศรษฐีเป้าสิคะ
เป็น
อะไรอ่ะ
โอ้ยความคิดเขาท่านะเธอเนี่ย
อ้าว
เฮ้ยตั้งคณะรำวงนี่ฉันขอสมัครอยู่ด้วยสิเข้าคณะด้วย
ฉันก็ด้วยอีกคนนึง
โอ้นี่เพลงแรกยังไม่ทันเต้นจบจะตายไหม
ว่าเลยพวกฉันเต้นเก่งนะไม่อายใครหรอก
นี่ไม่ยากหรอกเราก็รับไปก่อนเราก็รับเฉพาะงานกลางวันเพราะเรามีแบบ
เกี่ยวอะไรกันนะ
เราเต้นกลางแดดได้
เต้นได้ไหม
ได้ไม่ต้องทำหลังคาบอกเจ้าภาพ
แต่ถ้ามีหลังคาแล้วก็เจาะให้แสงอาทิตย์เข้าด้วย
แล้วถ้าเป็นงานตอนคืนหน้าหนาวเงี้ยก็เอาแผงไฟอุ่นๆหน่อยเนาะจะได้ไปยืนหน้าแผงไฟฉันเคยเห็นที่งานเชียงราย
เว้ยนั่นมันหนาว
อันนี้พูดเรื่องกินกันใช่ไหม
เต้นได้หรือเปล่า
ได้
จะไม่ได้ยัง
ขอดูหน่อย
ดูสเต็ปหน่อย
โอ้ยมาเลยมาเลยมา เจ๊ช่วยบอกทีช่วยบอกทีอันนี้มันเร็วเกินไปท่าทางจะไม่ไหวค่ะ
ใช่เอาเพลงช้าๆสิรำวงก็เขาต้องมีเพลงช้า
อ๋อเพลงช้าๆหน่อย
โอ้ยเร็วไปมันเหวี่ยงไม่ทันอ่ะ
นี่เธอไม่ต้องเต้นรำวงหรอกตอนนี้วัดหลวงพ่อโสธรเขาขาดคนอยู่
ทำอะไรอ่ะ
รำถวายมือ รำแก้บนไปได้เลย
กันไปอย่างนี้แหละช่วยกันทำอาหารกินกันละกัน
ก็ลองดูนะคะงั้นเดี๋ยวจะไปเตรียมชุดให้ค่ะ
คณะรำวงดังขึ้นมาฉันจะได้กลับไปแก้แค้นอีกคณะเก่า ต้องทำให้ได้
อะไร
ช่วยกัน
พูดอะไรอ่ะ
พูดคนเดียวพึมพำปิดฉาก
พ่อทำไมเวลาพ่อกินเองพ่อไม่สั่นล่ะ
เดี๋ยวเราเต้น
เออดีความคิดดีแล้วอย่าเนรคุณอีกล่ะ สำนึกให้มันได้จริง
รู้ถึงไหนอายถึงนั่นแล้วพ่อจะเอาหน้าไปซุกไว้ที่ไหนพ่อจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน
ไว้บนหัวพ่อไงคะ
เสียใจเย็นนะคะเรานะคนกันเอง
อะไรกัน
โอ้โห โอ้ย
จิบแรก
จิบแรกเป็นไง
คะ
มีน้ำไม่มีขัน
เดี๋ยวคนละมุก
ไปมุกห้องน้ำได้ไง
จิบแรกมีแต่ลืมลูกลืมเมียอะไรไม่มีน้ำไม่มีขันมาไงคะ
มาเอาผสมกันมั่วหมดแล้ว